อันนี้รู้กันไหมเอ่ยว่ามันคือผลไม้อะไรนะ ก็เป็นผลไม้ที่ถือว่าเริ่มจะหายากกันแล้วนะ หลายคนกำลังตามหาอยู่นะ หลายคนนี้ถามมาช่องน้าเล็กเหลือเกินบอกว่า มีไหมอยากได้ต้นกล้าอยากได้ต้นพันธุ์เหลือเกิน นะ น้าเล็กบอกว่ายังไม่มีแต่พอดีกลับบ้านไปคราวนี้น้าเล็กก็ได้มา2 ลูกนะ ก็เลยจะเอามาไว้เพาะกัน
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ดีครับวันนี้น้าเล็กก็ พามารู้จักกับ ไม้ที่เริ่มจะหายากแล้วนะก็คือ ฝรั่งไส้แดงนะฝรั่งพื้นบ้านเรานี่แหละนะหรือว่าแถวบ้านเราก็เรียกบักสีดานะทางอีสาน เนี่ยเป็นชนิดไส้แดง นะ พอดีว่า มีลูกค้าเนี่ยอยากจะได้นะถามหาจังนะแต่น้าเล็กไม่มีฮะ เคยกลับบ้านแล้วไปถ่ายแต่ว่าลืมเอามานะลืมเอามาเพาะ แต่ว่าไปคราวนี้ไม่ลืมฮะได้มา2 ลูกนะเดี๋ยวจะมาลอง บี้เอาเม็ดเนี่ยเอาไปตากเพื่อที่จะได้ ดูว่า จะเพาะเกิดหรือเปล่า นะ เรายังไม่เคยเพาะนะ ดูว่าจะเพาะได้หรือไม่ เดี๋ยวมาลุ้นกัน นี่ฮะ ฝรั่งไส้แดงนะ ฝรั่งพันธุ์พื้นบ้านเรา นี่เห็นไหมแบบนี้ โอ้โหกลิ่นหอมมากเลย หอม แต่ว่ามันเริ่มเน่าแล้วมันเริ่มจะกลายเป็นกลิ่นของแอลกอฮอล์ไหมเหมือนกลิ่นหมักแหละ นี่ฮะ เมล็ดเพียบเลย เนี่ยเดี๋ยวน้าเล็กจะ บีบเอาเมล็ดออกแล้วก็เอาไปตาก นี่ คือหลายคนนี่ตามหาเพราะว่า สมัยเด็กๆนะสมัยก่อนเราหากินกันแบบนี้ และที่สำคัญคือ มันไม่ต้องห่อเหมือน สมัยนี้นะสมัยนี้ ฝรั่งกิมจูเราก็ต้องห่อใช่ไหมฮะนะ แต่ ฝรั่ง บ้านเราเนี่ยไม่ต้องห่อเปลือกเขา สบายๆนะพร้อมที่จะ สอยกินได้นะหรือว่าร่วงมาก็กินได้ แต่ละลูกเนี่ยมีน่าจะเป็นร้อยเมล็ดละ เดี๋ยวน้าเล็กก็ เนี่ย ทำแบบนี้ไว้เดี๋ยวตากไว้ นี่ มีบางส่วนมันก็ ขึ้นราแล้วล่ะ บิออกเลยเนี่ย เนี่ย โอ้โหยังหอมอยู่เลยนะ เดี๋ยวบีเอาไว้ตากนะตากไว้ก่อน แล้วเราค่อยเอาไปเพาะนะ นี่ได้เยอะนะเนี่ย เป็นร้อยฮะนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดสักกี่เมล็ดนะ เดี๋ยวให้ดูฮะ นี่ฮะ เมล็ดของเขาเนี่ยก็เมล็ดเล็กๆนะเท่า เมล็ดพวกพริกมะเขือฮะแต่ว่าเขาเป็น มันจะกลมกว่ามันไม่ได้แบนนะเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราก็จะ ตากเอาไว้ก่อน นะ แล้วก็รอลุ้นกันว่า เราเอาไปเพาะแล้วจะเกิดหรือเปล่านะเนี่ยของหายากนะของหายาก แถวบ้านก็เริ่มตัดทิ้งกันหมดแล้วนะ มีเหลือไม่กี่ต้นหรอกน้าเล็กก็พยายามที่จะหาเอามาเก็บไว้อนุรักษ์เอาไว้นะ ฝรั่งไส้แดงครับผม อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ